เย่มากเลยนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน ซองหมดภายใน ยี่สิบ วัน อาโลไปด้วยค่ะ ย่าขึ้นร้องประมาณสองทุ่ม ทุ่มกว่า อาการไอดีขึ้นยังดีขึ้นแล้วค่ะ <coughs> นี่หนูทาแค่เซรั่มแล้วก็กันแดด แล้วก็ทาแป้งเลย แล้วก็ปัดแก้มเขียนคิ้วมาเลย ไม่ได้ทาอะไรเลย
โอ้ยอิ่มแต่ว่าอยากกินไปเรื่อย
แต่ลมมันก็เย็นอีหลีเด้ มันก็บ่ได้ฮ้อน วันนี้แม่จะเอาเห็ด แม่จะเอาอึ่ง แม่จะเอาแมงเม่ามา <laughs> ของปลาเต็มบ้านเลยมื้อเนี่ย ของกินเต็มเลย เอามาจากเลยจังหวัดเลย ลองไปร้อยเอ็ด แล้วก็ลองมากรุงเทพ หน้าใสมากจ้า สวยขึ้นมากๆ ขอบคุณค่ะ <laughs> อันพวกหนูอันว่าสิไปหาเราตั้งแต่เดือนที่แล้ว บัดนี้งานหลายบ่ได้ไปจักเที่ย เราก็เลยมาเองเลย <laughs> ยายแหม่มไปชวนมาจั่งใดบุ
ๆพี่มากินข้าวบ้านหนูไหม ฮะ แมนเพราะว่าเดี๋ยวแม่กับอันแม่แป้งสิมาแล้วก็สิมีของป่าอีกหลายเด้ทั้งแกงเห็ดทั้งหยัง
แกงเห็ดปวก เห็ดละโงก
เออมา
เช้ามาต้องเซรั่มกันแดด มันได้ตลอด
เนี่ยเราฮอดโคราชแล้วตอนนี้มาเลยอัน
คุมมันได้ตลอดทั้งวันแดดแบบนี้ต้องเอย่าใช่ค่ะ
พวกหนูอยู่บ้านเบิดมื้อหนูสินัดหมอนวดมานวดให้จักหน่อย
แม่แป้งมาหาเหรอ ดีใจด้วยใช่
ประมาณจาก
แมงเมาแซบค่ะ
ประมาณบ่ายสามที่หลักนะแล้วก็ฮอดพอดี
แม่ใช่ค่ะ แม่หนูมากับแม่แหม่ม ไปยั่วกันมาทุกคน
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาแบบตอนแรกรถมันสิติดเด้
มากินแกงเห็ดซุ้มกัน
เออ ปลายปีก็ได้แกงเห็ดนี่ทั้งแกงเห็ดทั้งหยังแน่กับหลายมีของป่าเออ
มีหลายเสีย ถึงแมงเมาเออ
โอเคค่ะ
เอิ้นชวนคุณละล่ามากินข้าว สบายดีหรือเปล่า สบายดีหรือเปล่า คบกับเขาแล้วเป็นไงบ้าง เรือนหอสร้างเสร็จหรือยัง
ไปเอาสีซาแป้ง
<coughs>
ช่วงกูเวลาบุญเลยจ้ะ
แม่จะอยู่ได้เมินบ่แป้ง แล้วแอลกลับบ้านตั้งแต่อยู่ร้อยเอ็ดแล้ว <laughs> เพิ่นสิคิดฮอดปลาเห็ดบ่นั่นล่ะ ก็ว่าอยู่ สิยากนำแต่ปลาเห็ดนั่นล่ะหนูว่า หายไวๆนะ ใกล้หายแล้วค่ะ ของป่าเยอะจัง ใช่ พ่อหนูชอบเข้าป่า มึงเฮ็ดเล็บแล้วประมาณอันนี้คอยนัดเรามาแรงๆก็ได้ดิหมอนวดไหมกูก็อยากเฮ็ดอะ
ไม่ไม่ถ้างั้นพรุ่งนี้ก็กูค่อยทำเพราะว่า
เฮ็ดก่อนไป
อืม เพราะว่าเพราะว่าวันนี้กูจะนวด เพราะว่าเดี๋ยวพวกแม่ก็มาพี่ล่ามาอีก
แม่ แกงเห็ดรวมแม่เราไปหาเห็ดแล้วมานหมานเวลาเราหาเห็ดนะทุกคนไปผู้เดียวพ่อ <laughs> บอกก็บ่ฟัง
เออเนี่ยเนี่ยเขากลับบ้านไปกับไปนวดเลย
แม่นทำธุระก่อนนะได้เลยค่ะบ้านแม่ก็เป็นแบบบ้านแป้งน่าอยู่ยายแหม่มว่านยายแหม่มสิชวนเราไปลาวก็เลยว่าเราก็เลยว่าสิ้นเดือนเรามีประชุมยายแหม่มก็เลยว่าให้พ่อให้พ่อไปแทนบัดนี้
อืม
<laughs> เราก็เลยว่าคิดฮอดบ้านแล้วยายแหม่มว่าเดี๋ยวไล่มนต์ใส่ก่อนแม่เอาหน่อไม้มาฝากบอเอายังมาเนี่ยบูทุกคนของกินเต็มรถเลย <coughs> แล้วเซียนปลาทุกคนแล้วบ่ย่านอย่างแม่หนูน่ะลังเทือย่างไปอ่ะงูอันงูเหลือมนั่นแม่ เหยียบงูเหลือมนี่หนูกินน้ำอุ่นกินชาเย็นร้อนทุกคนไปแล้วนะจะไปนัดหมอนวดให้ย่าก่อนนะคะบ๊ายบายครับเราเจอกันที่บ้านเดี๋ยวหนูจะไลฟ์อีกอยู่ระหว่างย่านวดหนูจะไลฟ์